เอามาเนี่ยคือห่มดีแท้ เออต้นไม้นี่ห่มดีเว้ย ไปมันนอนอยู่หั่นล่ะ โอ้ยแสบตาแฮง
ของนั้นไม่ใช่ปุ่นใช่ไหม
ไป เออของน้ำก็สิไปของน้ำไป อาจจะแคท
พี่เอกับพี่แบม
แม่ บ้านฮัก เอ ทู บี ย้ายบ้านแล้ว แดดไล่ติ
ถ้าจะงานวันสองวันจะเนี่ยหนูจะอยากไปช่วยอยู่ถ้าหนูอยากไปช่วยหนูก็บอก
แม่แดดไล่เลยเหรอ ใต้ไหนอ่ะ ใต้เครื่องบินเหรอ แม่นอนอยู่ใต้เครื่องเหรอ
ตอนแรกแม่แม่นอนอยู่ใต้ท้องรถเสร็จแล้วแม่ก็ย้ายไปคิวไผ่รีสอร์ท
แล้วก็มาใต้เครื่องบิน
ห้องเครื่องห้องห้องเครื่องรีสอร์ท
โบอิง
จะไปนั่งกินตอนนั้น
นี่กำลังจะไปคาเฟ่
จะไปน้ำไปซื้อน้ำ
ไปคาเฟ่
ยายายา
เนี่ยล่มนานแล้วตรงเนี้ยนะ
เต็มเต็มได้หน่อยเต็มได้แค่สองฝั่ง
บอกว่า คือมัน เอ้ยบอกว่ากึมแบกมาพี่ เนี่ยเครื่องบินโทรหามัน บอกมันหอบสามมาแต่เครื่องบินเร็วๆ ไม่ได้บอกแจกไง แจกมันคือมาไกลแท้ เออแจกมาหากูเตมึงเว้ย มึงคือว่าบอกกูแน่ว่าทางนี้มีโฮม
เอา
เย็นแล้วสั่นหอดหมองอาบน้ำจ้ะ
โทรหาบอกกึม โทรหาบอกกึมมาเร็ว
อาบน้ำแล้วบ่
ผมมานอนข้างไอ้แจ็คพี่
บ่สาดมานำ
ก็น่าละ กูก็ย่างมาซุ้มอั่น ทัศนศึกษา
นี่เย็นดีอยู่ มันเย็น มันบ่มีหม้องนั่ง
จักหน่อยเครื่องบินก็สิออกลูกแล้วเด้
เรียงมันทางไหนก่อน
มายังไม่จะหอดเครื่องบินไม่เห็น
หาเอาน้องมันที่เดียวนี่ยังว่ามันไป
อันนี้มันยางน้ำกลนมาเลย
ไปเขาไปเอาสารมาเร็ว
น้อยน้องมันก็สิออก
เฮ้ มันโฮมเบิดมืออยู่นี่นะ คิดว่า มาอยู่ใต้เคียงนะพี่น้อง
เออเอาแต่สารนั้นมาก่อนน่ะ
ตะเว็นแหมสิตกทางใด
ที่อยู่ข้างครูเอพี่ เออหล่อนะ กูคือเย็นแท้อยู่นี่
สุดยอด
ไปกินน้องแบบสามแก้วสี่เลย
หืม
แล้วแต่
สาม
เวอร์สามแก้วสี่ร้อยเป็นไปไม่ได้ค่ะ
แม่วิวดีมากเลยอ่ะ แม่วิวดีมากเลย
สามแก้วสี่ร้อยเป็นไปไม่ได้ค่ะนอกจากมีอย่างอื่นค่ะจะแพงกว่าสตาร์บัคเป็นไปไม่ได้ค่ะ
เออ
สตาร์บัคนี่ร้อยแปดสิบนะแก้วหนึ่งอะ
แต่ไม่อะ
อร่อยไหมสตาร์บัคเหรอ
ไม่ไอ้นั่นอะ
อะไร
ที่กูเอ่ยชื่อแล้ว
บออันที่เอ้ยซื้อนี่บอบ่แซ่บ
ที่ขอนแก่น
เห็นได้อีจังดัดจริตไปกินอยู่
อืมน้องกินแล้วอยู่ขอนแก่นว่าแซ่บ
อีจังดัดจริตไปกิน แต่
ไม่มันมันแล้วแต่คออันนั้นคอซอนุช
ไม่ใช่ไม่ใช่มันมันไม่ใช่หรอกมันไม่อร่อย
แม่ แม่เรียกรถเร็วดิเรียกรถเร็วๆมาเก็บ
ทำไม ใครตาย
นั่นไงฮีป๊อกอะ
โอ้ย ป๊าดลมดีแห้งพี่แบม ลมดีพี่แบมไปบ่นี่ไปสหรัฐอาหรับอิมิเรตส์ไหมนี่
ฮะ
นี่
ยังเกาะ
สหรัฐอาหรับอิมิเรตส์
สิไปดอกหลงเครื่องบินเกิน
นี่แหละยามเครื่องมันลงเสียวหม้องนี่ล่ะ
ไม่มีแอร์ มีแอร์มันเขาต้องมีอะไรให้ขึ้นไปข้างบน
มีมันมีอยู่
อืมอืม
มันเคยเขาเขาก็เคยขึ้นนะ อันนี้คือเครื่องเครื่องบินลำใหญ่ที่สุดแล้วก็มันมีสองชั้นมีชั้น first ใหญ่สุดแล้วเนี่ย
ใหญ่แล้วเหรอ
มี first class มีชั้นธรรมดา ถ้าเครื่องบินลำในประเทศเล็กเล็กกว่านี้มาก อันนี้ใหญ่
ไม่ถ้าเกิดถ้าเกิดเป็น first class มันต้องมีสองชั้นนะเปา
ก็เนี่ยมันมีสองชั้นนะ เนี่ยหัวมันไม่ใช่เหรอเอ้ยนี่หัวมันเนี่ยนั่นไงก็สองชั้นไงก็ดูกระจกข้างบนดิ
ไหน
เห็นไหมล่ะ
อันนั้นมันห้องเครื่องไหมห้องขับเปล่า
ไม่ใช่นั่นแหมกระจกอันนั้นทางเครื่องนั่นแหละนั่นแหละคือ
นั่นมันห้องขับเปล่า
first class ข้างบนขยับไปเบิ่งอีก เนี่ยลำใหญ่สุดแล้วนี่
ถ้ามันดูอย่างเงี้ยมันดูแบบเหมือนไม่ใช่
สองชั้นแต่เบิ่งแต่ล้ออันนี้ปกติถ้าลำธรรมดามันสิมีสองฝั่งเดะอันนี้สี่ ถ้าลำในประเทศเล็กๆอ่ะสี่นี่มีแค่นี้หนึ่งสอง อันนี้ใหญ่มาก
เป็นตาย้าน
อันนี้บินข้ามยุโรปเลยนะเนี่ย
เชื่อมันก็จะบินยังไง
ไม่เขาเอามายังไงเนี่ยเขาเคลื่อนย้ายมายังไงก่อนเนี่ย
ขี่มาแล้วจอดเลย
เฮ้ย
ไม่ได้
มันแยกชิ้นส่วนมาประกอบเอา
ใช่ที่ที่ส่วนประกอบเอา
แล้วต้องมีเงินเยอะมากถึง
เพราะว่ามันไม่ได้ใช้แล้วมันพังแล้วไง
แล้วต้องมีเงินเยอะมาก ถึงต้องถึงซื้อ
เขาไม่ได้ใช้แล้ว
ถึงซื้อซากมาได้ขนาดเนี้ย
ที่แน่ๆมีฮอดเฟิร์น
ก็เขาไม่ได้ใช้แล้วเนี่ย
เขาปลดแล้ว
อันนี้มันเป็น แบบข้างในอาจทำคาเฟ่อยู่ข้างในอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจไหม
เขาให้เขาให้คนขึ้นไป
เออตอนนี้เขาปิดอยู่ ปะ โอ้ แม่ ซาก
แล้วลูกพี่ข่อยหอบสาดมาแล้วพุ่น พี่พี่แคปไปซอยมันแหม ไปเร็วๆมันเหียก่อนนั่น
โอ้
ไม่ย่างปล่อยซอย
ฮะ
มันมีของว่างกับเพื่อนตัวเนาะ
พี่พี่เอาไว้ข้างครูเอก็ได้ นี่นอนใต้นี่บ่ซั้นน้ำหยอดปกปกตรงนี้เลยค่ะนี่ไปเอาฝากฝากพี่แบมนั่นไปก่อนเร็วๆ
เลยค่ะ
เร็วๆสิพากันกินกาแฟผู้ดีเอาพากันไปชมอยู่พู้นน่ะ
ว่าวิวดีมากเลยนะ
เออ
กาแฟ
ฮะ
ทานกาแฟ
เออ ไป จบ เอาถาดทับอันหมอนทับไว้นี่สิปิวไป ให้เขานอนไต่ทางรถว่า
สุดท้ายก็ได้นอนอั่น
อิหยังอ่ะ อิหยังอ่ะ
ใต้เครื่องบิน
อุ้ยอ่าพูดไผเป็นหยังทับอีนั่นก่อนว่าผู้ใดตาย อืมใครตาย
อุ๊ย ระวังเสือก
แจ็ค ไปครับพี่
แจ็ค
แจ็คมันสูบยาแต่เหิงวะสูบยา ไปครับพี่ เข้าทางไหนนี่
โอ้
นั่นไง first class นั่นน่ะ ข้างบนน่ะนะ ชั้น first
โอ้เทิงหัวน่ะบ่
ใช่อันนั้นเขาเรียกว่าชั้น
ขึ้นขึ้นไปเบิ่งได้บ่
ชั้น first class
มีบันไดขึ้นไปอยู่เดะ
เขาปิดแล้วอยู่
แต่ว่ามันมีบันไดขึ้น
เขาเข้าทางไหนนี่
มันมีบันได
นี่นี่นี่ทางเข้า
ไอ้ฮอดดี้ก็อยู่ในหั้นล่ะ
โอ้ย มีเพลงมาล่ะ
มี
เอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อบ๊ายบาย
บ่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 
ไว้เจอกันใหม่นะครับ